สวัสดีครับ มื้อนี้มายามผาเขียวอีกแล้วพี่น้อง แฟนว่าปลาลงเท่าปลาลงกันก็เลยไปยามครับพี่น้อง
ยามปลาที่เราครับ ฝนตก ปลาลงครับ จริงๆ
มันมีงูน้อย
งูอยู่ไหนวะ
งูตัวน้อยๆ ลาย
โอ้ย งูมันตอดคนเล่นน่ะ
ลายเจ็ดสีบ่ เร็วๆ
ตัวน้อย
บ่แม่น ระวังมันโดดออกจากคุอีกละ
ไหนครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โดดออกจากคุเด้อ เฮ็ดจังไดวะ
เที่ยวนี้ได้ปลาควายใหญ่สองตัวครับพี่น้อง
ยังใส่คุอยู่นี่ โซ่มันตัวใหญ่ ใหญ่จำได้บ่ใหญ่
ปลาโบโบ มาตรฐาน ปลาโบโบ มาตรฐาน ปลาโบโบ มาตรฐาน
มันจะหล่นออกจากคุพอแล้ว
นี่กูนึงเด้
คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย กินปลาลงคือเก่าล่ะครับผม ย่างปลาครับพี่น้อง กับตำส้มคือเก่าล่ะครับ กับตำส้มคือเก่าล่ะครับ พี่น้อง กับตำส้มคือเก่าล่ะครับ
Oh no.